มาเด้อจ้ากินข้าว มื้อนี้กินข้าวกับหยังน้อ อย่างเดียว อย่างเดียวพี่น้อง อย่างเดียว อย่างเดียวเท่านั้น ขออย่างเดียวกับเจ้าเท่านั้น ไก่ใต้น้ำพี่น้อง ไก่ใต้น้ำเหนียวๆ ค่ะ ไก่บ้านพี่น้อง แซ่บอยู่ นั่งๆ กินข้าว ไก่บ้านมันก็จะเป็นเหนียวๆ เนาะ ถ้าว่าข้อยว่าประมาณส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว อันนี้ไตมัน ปาดจิโถ หมดคำมาแล้วพี่น้อง อร่อย กินจนว่าตาสวดมุกกุก